เรากินเนื้อสัตว์ อันเนี้ยผิดศีลข้อหนึ่งไหมคะ
กินเนื้อสัตว์ต้องกินด้วยความบริสุทธิ์สามส่วน หนึ่งไม่ได้เห็นว่าเขาฆ่าสัตว์นั้นเพื่อเรา สองไม่ได้ยินว่าเขาฆ่าสัตว์นั้นเพื่อเราสามไม่ได้ลังเลว่าเขาฆ่าสัตว์นั้นเพื่อเรากินเนื้อสัตว์ได้ด้วยความบริสุทธิ์ พระพุทธเจ้าไม่เคยห้ามให้เรากินเนื้อสัตว์นะแม้แต่พระองค์ก็ทรงฉันเนื้อสัตว์คือฉันเนื้อและฉันปลา แต่เราไปคิดกันเองโดยความเชื่อผิดความเห็นผิดคิดว่าต้องกินเจต้องกินมังสวิรัติถึงจะสามารถบรรลุธรรมได้ไม่เกี่ยวเลยถ้ากินเจกินมังสวิรัติแล้วบรรลุธรรมได้วัวควายตามท้องนาไม่เคยกินเนื้อสัตว์ก็ต้องบรรลุธรรมได้นะทั้งนั้นอ่ะ แต่ความเป็นจริงมันก็บรรลุธรรมไม่ได้นึกออกป่ะ ดังนั้นหน้าที่เราคืออะไรเชื่อมั่นในหลักคำสอนพระพุทธเจ้า เวลาเราเดินไปโลตัสบิ๊กซีเนี่ยไปยืนดูอกไก่เราไปยืนคิดนะ ที่ไก่ตัวนี้ตายเพื่อกูหรือเปล่าวะคิดนะ คิดเหรอถ้าคิดกินไม่ได้นะแต่อาจารย์ไปยืนดูอาจารย์ไม่เคยดูมันตายเพื่อกูบอกว่าเนี่ยไม่นะกูก็เดินตักหยิบใส่ถุงชั่งน้ำหนักเอากลับบ้านแดกจบแค่นั้นเอง ถูกต้องป่ะ เออมันก็แค่นั้นนึกออกป่ะก็ไม่จำเป็นต้องไปกินในสิ่งนั้นนะเราก็กินในสิ่งที่อะไรซากศพคือตายแล้ว แค่นั้นเลยไม่ผิดอะไรเลยสามารถกินได้ แค่นี้เลยง่ายๆเวลากินเนื้อสัตว์กินแบบนี้กินด้วยความบริสุทธิ์สามส่วนเราจำไว้นะ ไม่กินเนื้อสัตว์แล้วบริสุทธิ์กว่าคนอื่นเขาไม่กินเนื้อสัตว์กินมังกินเจแล้วสามารถบรรลุธรรมได้ไอ้คนกินเนื้อสัตว์บรรลุธรรมไม่ได้อันนี้เรียกเทวทัต เทวทัตเนี่ยเคยขอพระพุทธเจ้า ว่าขอให้พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงอนุญาตพระภิกษุสงฆ์ทั้งหมดเนี่ย ไม่ให้เข้าที่มุงบังตลอดชีวิต ไม่ให้เข้าบ้านเข้าเรือนตลอดชีวิตให้บิณฑบาตเป็นวัตรตลอดชีวิตไม่ให้รับกิจนิมนต์ไม่ให้รับอาหารเนี่ยจากโยมเนี่ยคือไปรับไปรับกิจนิมนต์ตามบ้านแล้วก็ทำอาหารให้ฉันไม่อนุญาตต้องบิณฑบาตเท่านั้น สามคือพระภิกษุสงฆ์ต้องห้ามฉันเนื้อฉันปลาตลอดชีวิตต้องกินมัง เทวทัตขอพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าปฏิเสธทั้งหมดไม่รับ พระพุทธเจ้าเลยบอกว่าใครพอใจในการฉันเนื้อฉันปลาก็จงฉันเนื้อฉันปลาใครพอใจในการกินเจกินมังก็กินเจกินมังแต่ไม่มีสิทธิ์ไปบังคับชี้โทษแก่ใครใครพอใจแต่ให้กินด้วยความบริสุทธิ์สามส่วนอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้ใครจะเข้าที่มุงบังใครจะเข้าที่มุงบังก็อยู่ได้ใครจะเข้าโคนไม้อยู่โคนไม้ก็อยู่ได้ ใครจะบิณฑบาตเป็นวัดก็บิณฑบาตได้ใครจะฉันอาหารตามกิจนิมนต์ก็ฉันได้ แล้วแต่เหตุปัจจัย